สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิชาที่หลายคนบอกว่า ยากกว่าฟิสิกส์ควอนตัม นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการโน้มน้าวใจ กับหนังสือสุดเจ๋ง The Art of Using Word to Persuasion โดยคุณเซอร์นี่เจวีกันครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้แค่สอนวิธีพูดให้คนคล้อยตามนะ แต่มันคือคัมภีร์ลับของนักเจรจา ที่จะทำให้คำพูดของคุณมีพลังเหนือกว่าที่เคย ไม่ใช่แค่พูด แต่มันคือการปลูกฝังความคิด เคยไหมครับ อยากให้เพื่อนเห็นด้วยกับเรา แต่ทำไมพูดไปแล้ว เขายิ่งสวนกลับกัน อยากให้ลูกค้าซื้อสินค้า แต่ทำไมเขาถึงปิดการขายแล้วหายไปเลย นั่นแหละครับ คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะมาเฉลยให้ฟัง คุณเซอร์นี่เจวีบอกว่าการโน้มน้าวใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพูดให้จบๆไป หรือแค่การตะโกนให้เสียงดังกว่าคนอื่น แต่มันคือการใช้คำพูดอย่างมีศิลปะ เพื่อปลูกฝังความคิดลงไปในใจผู้ฟัง เหมือนกับการที่เราหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในดินที่อุดมสมบูรณ์ แล้วรอให้มันเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ในยุคที่ข้อมูลท่วมท้นไปหมด ใครๆก็มีสิทธิ์พูด มีสิทธิ์แสดงออก แต่ใครล่ะที่จะพูดแล้วคนยอมรับ พูดแล้วคนอยากทำตาม หนังสือเล่มนี้จะมอบเครื่องมือที่ทรงพลังให้คุณ เพื่อที่คุณจะไม่ใช่แค่คนคนหนึ่งที่พูดไปเรื่อยๆ แต่เป็นคนที่สามารถสร้างอิทธิพล และนำทางความคิดของผู้อื่นได้ เหมือนกับว่าคุณมีเวทมนต์เล็กๆ ที่ทำให้คนอื่นคล้อยตามได้โดยไม่รู้ตัว แต่ว่าใช้ในทางที่ดีนะครับ อย่าเอาไปหลอกใครล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าแก่นแท้แห่งการโน้มน้าวใจ เข้าใจคน เข้าใจคำ คุณเซอร์นี่เจวีได้แบ่งปัญญาเรื่องการโน้มน้าวใจออกเป็นหลักการสำคัญหลายข้อที่น่าสนใจมากๆครับ เขาเน้นย้ำว่าก่อนที่เราจะโน้มน้าวใครได้ เราต้องเข้าใจเขาเสียก่อน เหมือนกับเวลาเราจะทำอาหารให้ใครกิน เราก็ต้องรู้ว่าเขาชอบกินอะไร ไม่ชอบกินอะไร ไม่ใช่ทำตามใจตัวเองอย่างเดียว หนึ่งในหลักการที่สำคัญที่สุดคือ การเข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์ ว่าคนเราคิดอะไร มีความต้องการอะไร มีอคติแบบไหน การเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมกับแต่ละสถานการณ์ แต่ละบุคคลจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เขาชี้ให้เห็นว่าบางครั้งแค่เปลี่ยนคำพูดเล็กน้อย ก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาล เหมือนกับเวลาที่เราจะชวนเพื่อนไปกินข้าว ถ้าพูดว่าไปกินข้าวกัน อาจจะไม่ได้ผล แต่ถ้าพูดว่าไปร้านโปรดที่แกอยากไปนานแล้วไหม โอกาสสำเร็จก็เพิ่มขึ้นทันที หนังสือเล่มนี้ยังสอนถึงเทคนิคการใช้คำที่ทรงพลัง การสร้างเรื่องเล่าที่น่าติดตาม การใช้เหตุผลและอารมณ์ผสมผสานกันอย่างลงตัว และอีกมากมาย นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ในหนังสือนะครับ ยังมีอีกเยอะแยะที่รอให้คุณไปถอดรหัส ไม่ใช่แค่สิ่งที่พูด แต่คือการทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญในสิ่งที่เราพูด บทที่ผมประทับใจมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งผมขออนุญาตตีความและเรียบเรียงให้เข้ากับบริบทนะครับ คือแนวคิดที่ว่าไม่ใช่แค่สิ่งที่พูด แต่คือการทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญในสิ่งที่เราพูด ประโยคนี้คือหัวใจของการโน้มน้าวใจเลยครับ มันตอกย้ำว่าการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ไม่ได้อยู่ที่แค่ข้อมูลหรือเหตุผลที่คุณนำเสนอ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณสามารถทำให้ผู้ฟังรู้สึกมีส่วนร่วม รู้สึกว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเขา และรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขามากแค่ไหน เหมือนกับเวลาที่เราฟังใครสักคนพูด แล้วเขามองตาเรา พูดถึงปัญหาของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้แหละที่เข้าใจเรา ในยุคที่ทุกคนต่างพยายามพูดให้ตัวเองดูดี หรือพยายามขายของให้ได้มาก หนังสือเล่มนี้เหมือนจะเตือนสติเราว่า เฮ้ย หยุดพูดเรื่องตัวเอง แล้วหันมาสนใจคนฟังบ้าง เพราะเมื่อผู้ฟังรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ เขาจะเปิดใจรับฟังสิ่งที่คุณพูดมากขึ้น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการโน้มน้าวใจที่แท้จริง เหมือนกับที่เราเข้าไปช่วยเพื่อนที่กำลังลำบาก แทนที่จะแค่บอกว่า สู้ๆนะ แต่เราไปลงมือช่วยเขาจริง ๆ มันสร้างความผูกพันและเชื่อใจได้อย่างลึกซึ้งกว่ากันเยอะ กำลังใจจากนักปราชญ์คำพูดคุณมีพลังมากกว่าที่คิด คุณเซอร์นี่เจวีทำให้เราเห็นว่าการใช้คำพูดเพื่อโน้มน้าวใจ ไม่ใช่เรื่องของ manipulate หรือการหลอกลวง แต่เป็นเรื่องของศิลปะและจริยธรรม ที่จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารความคิดของคุณออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความเข้าใจร่วมกันในสังคม ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่ต้องพรีเซนต์งาน พนักงานที่ต้องเจรจาต่อรอง หรือพ่อแม่ที่อยากสอนลูก การมีทักษะการโน้มน้าวใจ จะช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น และประสบความสำเร็จมากขึ้น ดังนั้น ในวันที่คุณรู้สึกว่าคำพูดของคุณไม่มีน้ำหนัก หรือรู้สึกว่าไม่สามารถทำให้ใครคล้อยตามได้ ลองหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านดูนะครับ คุณอาจจะพบว่าสิ่งที่คุณคิดว่ายาก แท้จริงแล้วมันมีหลักการและเทคนิคที่สามารถเรียนรู้ได้ และเมื่อคุณสามารถใช้คำพูดได้อย่างมีศิลปะ คุณก็จะค้นพบว่าพลังของคำพูดนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ และสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีทั้งต่อตัวคุณเอง และคนรอบข้างได้อย่างแท้จริง นี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้เป็นแค่ภาพรวมเล็กๆ ของเนื้อหาอันทรงคุณค่าในหนังสือ The Art of Using Word to Persuasion เท่านั้นนะครับ คุณเซอร์นี่เจวียังมีเรื่องราว ตัวอย่าง และเทคนิคอีกมากมาย ที่เต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจ ที่จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่พูดเป็น และโน้มน้าวใจคนได้อย่างแท้จริง แนะนำมากๆเลยนะครับว่าใครที่อยากพัฒนาทักษะการสื่อสาร การเจรจาต่อรอง หรืออยากเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผู้อื่นในทางที่ดีงาม ต้องลองไปหาซื้อมาอ่านให้ได้นะครับ รับรองว่าคุณจะได้รับประโยชน์กลับไปเต็มๆ และคำพูดของคุณจะมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ